นะผมนะแอรบ้านแอรเมืองสลาค้าเมืองขึ้นเหนือดงใต้ครับผมพาไปเที่ยวตรงน้นนูนนู้นที่นั่นยังมีเรื่องราวเยอะมากมายนะผมแต่ตอนนี้มาเชียงตุงแล้วเชียงตุงตอนนี้มาอยู่แถวๆบึงพลตรงนี้นะผมแล้วก็เส็เนนักเรียนนะน,น,น,นักเรียนตอนนี้เข้าไปโรงเรียนในชุมชนเขานักเรียนดโรงเรียนนักเรียนที่เชียงตุงนะประมาณชั้นประถมป .5 ป .6 ป .1 ประมาณนะั้นเด็กๆเขาแล้วก็ ตอนนี้เขากำลังเลิกเรียนกันที่ชิงจุงนะดูเสื้อกอีสานจร้าเนาะโอ้โหชอว์อีสานเฮ็ดเอาเสื้อเฮ็ดเอาองอันี่เฮ็ดเอาวะอ๋อเออเสื้อกอีสานทำเองเนาะอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ว่าไปซื้อเปเสื้อกอีสานที่เชิงจุงเง้าก็ห้องอย่างห้องเสื้อกอห้องของเหาอย่างเสื้อกอิสานเอ้าเสื้อกอิสานเหรอไปทำเองทำไมไม่เรียกวเสื้อกอชิงจุงวะ อ๋อคนเดวฮะอ๋ออ้รับผมต้องต้องเรยกว่าเสกอกงตุงนะแต่แต่ลูกจะเล็กกว่าเสกอกอีสานนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยนอาดูว่า้านขายอุกะเป็นหอยหอยหอยละต่หอยละหนึ่งร้อยาหอยละหนึ่งรยแล้วปุกเนี่ยมีกี่หอยคแล้วแต่เขาหนออ๋อแล้วแต่เขาหมดอ่าหอยละหนึ่งร้อยแล้วเนนึ่มากินไทยกี่บาทวะเอาหนึ่งร้ก็หึบาทหหนบาทอ๋อ หนึ่บาทหอยละบาทหอยละนึ่าทครับผมเพราะถ้าเทียบกันก็จะลูกละหนึ่งบาทเอาว่ากันง่ายนะออจะกินดูไปได้อันนี้ใส่กอกิ้งตุงมาจใส่กอกิสานนะเพราะว่าทำเองนะอ๋ออ๋ออออ๋เป็นร้านค้าจุนจนนะแถวนี้มีร้านค้าร้านขายของจนะกอจจนอดูเด่น อาคุณเจอหันตำส้มกากาญย์เยอะมั้ขายอะขายขายหนาวขายหนาวขายง่าอย่าเเนี่ยม,มาเสีอ๋อลูกกระดึงบาทับผมใจกอกเชงตุงหิวมาได้กมาได้ผมอกระดกลูกกระด็ทีหนึ่งะวกหนึ่บาทที่เห็นนี่ัเสียามาเขานะเสีมากคู่เขานะสังเกต อาเรียวสยามาสลาด س ามาสยามานะผมโรงเรียนตอนนี้วัดเขาจนๆผาอาจนนี้ชาวบ้านจะเงียบเพราะเขาไปไล่ไปนากันอต่ตรงร้านนี้เป็นตลาดตอนเช้าเคยมาขายทำอยู่ตอนเช้าเคยมีตลาดกันอ๋ใอใส่กอกแข็งถุงแค่ละหนึ่งบาทเนาะออ๋เงินรอรถท่าเปรียบเทียบนะี่ย ลูกละหน,น,นึ่งร้อยจาดถ้าเทีผมใช้ก็ประมาณหนึ่งบาทจอกีดูก็ว่าได้เออก็ได้นะผมใส้กอกจิ้งจุ่งดูนะครับอ๋ uhm, อันนははั้นไข่นี่ตังรถเครื่องน่ะอันนั้นไข่พาหนึ้งน่ะข้าวซอยอ่ะอ๋อข้าวซอยข้าวซอยที่เขาดีดีดีตัวนี้นะข้าวซอยก็เตี๋ยวครับผมเขามาขายเล่ขายนะเดี๋ยวดูก่อนเอ้ผมใส้กอกจิ้งสูงใส้กอกตรงซีอิ นอเขาเย็คนเดียวหนอมีลูกค้ามาซื้อละขายดิบขายดีครับอ๋อทั่นขายข้าซอยหนออาธิโนนี่เวฟบวตรงนี้นี่นี่อธิเยนี่เขาขายก๋วยเตี๋ยวข้าซอยนะข้าซอยก็แต่เขาเขาเขาทำเองแล้วก็มาเล่ขายจำหมู่บ้านอ่ะตรงนี้นะผมอันนี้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 เดี๋ยวอ๋ออันนี้ ในเกาะอีสานวิธีชาวบ้านก็ด้ผมวิธีชุมชนชาวไทยก็ก็สอยอมี่คนนี้เขาซื้อเขาอขายที่นี่นะร้านชำตรงนนร้านหนึ่งตี่นี้ร้านนึงเป็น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 ,ปนยานดใจกลางชุมชนนะผม